สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องมายามบ่วงครับ อยู่ตรงหน้าใส่บ่วงไว้สิบกว่าหลัง ว่ามันสิถือหรือบ่ถือกับเกี่ยวเขาออกใหม่ๆสิลองไปหาเลาะยามเบิงไปพี่น้อง รุ่นบ่วงน้ำกันครับไป หลังแรกเป็นไดเฮา โอ้ยมันคือแดดแต่พี่น้องแดดแตาเศร้าแต่ นี่ครับไม้ไว้มัดไม้ไว้จังซี่ครับ อืม บ่ถือครับพี่น้องหลังนี่ โอ้ยทางหนูไหม มัดไม้ไว้พี่น้องโอ้ยขวยมันพี่น้อง เป็นขวยแล้วครับนี่ อ่าโอ้เบิ่งขี่ขวยพี่น้องเอ้ยก่อนมึงไง ไอ้พี่น้องยามต่อ หลังนี้ บ่ถือครับ อ่ะ เกี่ยวแล้วก็มีเกี่ยวบ่ทันแล้วก็มีครับ อ่ะพี่น้อง เบิ่งดูครับผลงานบัดที่นี่ อ่ะ สิบ่ได้การละติพี่น้อง นี่ โอ้ยเสียดายครับพี่น้อง ว่ามันตายบ่ครับอยู่สั่งมั่งเลยบัดที่นี่ โอ้ย บุ้ยพี่น้องรุ่นเด้อ ไงครับรุ่นนี่ โอ้โห สุดยอดครับแต่ตายครับ โอ้โหพี่น้องเลย หนู ผูกท่นบักไงเลยครับ โอ้ตายครับตาย สุดยอดครับสุดยอดแต่ว่าตาย ไปพี่น้องรุ่นหลังต่อไปเฮา เบิ่งต่อครับ อ่ะ ได้รุ่นแล้วครับหลังหนึ่งโตหนึ่งละ โอ้แดดพี่น้องเอ้ย ขออภัยหลายๆเด้อมันแดดแห้งครับ อืม บ่วงสิบกว่าหลังเลยพี่น้อง ใส่ถิ่มไว้น้ำมูนี่ อืม ในบ้านเพิ่นเป็นตลาดนัดบ่คือเปิดเพลงวันๆแต่เนาะ นี่อีกสองหลังครับพี่น้องนะ เบิ่งน้ำกันครับสองหลังนี่ เป็นไงเป็นตะมีหนูถือกบ่ อืม คือมิดมิดเนาะพี่น้องเลย นี่ มิดจีรีแถละหลังนี่ บ่ถือกับ บ่ถือกับหลัง อ่ะเบิ่งหลังไหม อ๋อครับพี่น้อง โอ้ หลังนี้ก็บ่ถือครับ บ่ถือ จากแกแดยืน โอ้ย บ่แม่นสิได้ตัวเดียวนี่บ่พี่น้อง พ่วงสิบก็หลัง ฮะ ครับ ผลงานเนาะ นี่ครับ ตัวเดียวครับ เอาพี่น้อง ถ้าถือใจคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อครับเด้อฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ได้ครับ ครับผม คลิปนี้ก็ขอ สวัสดีพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ